กราบนมัสการพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ ในวาระครบ 88 ปีพ่อครูสมณะโพธิรักษ์ก็ ในฐานะผมเป็นนักบวชชาวโศก ทีนี้ก็ได้ประมาณ 34 พรรษาแล้ว ก็ย้อนไปว่าจากเดิมทีเดียวที่สมัยที่ยังเป็น ฆราวาสนั้น ก็เป็นความรู้สึกว่าชีวิต เราก็เริ่มรู้สึกว่า มันก็เป็นความรู้สึกสุขสุขทุกข์ทุกข์ ทั้งสุขทั้งทุกข์ ก็เลยคิดว่าเอ๊ะทางที่จะทำให้เราพ้นจากความทุกข์ได้ จะมีวิธีใดบ้าง ตัดสินใจบวชเพราะว่าก่อนจะบวชเนี่ยก็เห็นความทุกข์ว่า ชีวิตของเราเนี่ยที่เกิดมาแล้วสุดท้ายก็อยู่ที่กองฟอน มันก็เป็นความรู้สึกว่าโอ้เศร้าใจเหมือนกัน แต่เมื่อวันการบวชแล้วเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่า เมื่อจิตใจเรานิ่งเราสงบได้ ตอนนั้นก็บวชกับการ สายสมถะก็คือ ไปฝึกสมาธิแบบหลับตามา ก็มีความรู้สึกว่าก็ได้ความ สงบจากจิตที่มัน ฟุ้งไปไกล แต่เมื่อบวชแล้ว แค่หนึ่งพรรษาก็ได้มาพบ กับ เส้นทางหนทางที่ เป็นอะไรที่ทางสว่างขึ้นก็ได้อ่านจากหนังสือแสงศูนย์แล้วก็ได้มาพบ กับนักบวช ที่สันติอโศก ก็ ตัดสินใจคิดว่าจะลองอยู่ดูสัก ช่วงหนึ่ง แต่เมื่ออยู่แล้วเนี่ย จากเดิมที่คิดว่าจะกลับไปศึกลาสิกขา เมื่ออยู่สัมผัสแล้วว่า สัก20 วันก็เยอะแล้ว แต่บวชไป20 วันโอ้โหมันทำไมมีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย แล้วก็เรื่องจริงทั้งนั้นเลย ฉะนั้นพอบวชแล้วก็เกิดความในขณะที่เราได้มาสัมผัสหมู่กลุ่มและว่านักบวช ที่เป็นแบบอย่างที่แท้จริงเป็นผู้ที่มาปฏิบัติไปสู่ความพ้นทุกข์ได้อย่างแท้จริงโดยการนำของพ่อครูสมณโพธิรักษ์เนี่ย ก็ทำให้รู้สึกเลยว่า ถ้าเราไม่มาเจอหมู่กลุ่มหมู่มิตรดี หรือว่าสิ่งแวดล้อมองค์ประกอบดีแล้วเนี่ย กิเลสต่างๆมันไม่สามารถที่จะขจัดออกไปได้ง่ายเลย แต่เมื่อมาพบ หมู่กลุ่มนักบวชชาวโศกแล้วเนี่ยทำให้เราสามารถ ตัดในสิ่งที่ตัดได้ยาก ละในสิ่งที่ละได้ยาก หรือว่าเอาชนะในสิ่งที่ละเอาชนะได้ยาก เป็นสิ่งที่ เกิดความรู้สึกว่าเอ๊ะ มันเป็นความรู้สึกมั่นใจว่าขณะนี้เรายัง ไม่กล้าเลยนะไม่คิดว่าจะทิ้งเนื้อสัตว์ได้ละเงินละทองละทรัพย์สมบัติอะไรได้แต่พอมาเจอความจริงแท้แล้วเนี่ย ก็สามารถสละออกไปได้ โดยไม่ยาก นั้นวันนี้ก็ขอกราบขอบพระคุณที่พ่อครู ได้ชี้ทางสว่างให้กับลูกและลูกก็จะขอดำเนิน ตามรอย ที่พ่อครูพาทำให้เจริญ เกิดมรรคเกิดผลยิ่งยิ่งขึ้นไปครับ